แน่นอนแหละเดี๋ยวท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวดูก็จะแบบรู้สึกว่าใครมันจะไปขับขนาดนั้น120 103 104เขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเขาก็ขับอันเนี้ยเราก็เลยลองเข้ามาในเมืองเนาะลองแบบมาขับว่าแบบปกติคนปกติก็ใช้ชีวิตการขับรถปกตินะแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย นะครับในโช้คที่แบบว่าวิ่งความเร็วสูงแน่นๆเลยเนี่ยแล้วขับในเมืองเนี่ยมันจะกระด้างไหมอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวให้พี่โจได้บอกท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ยิ่งขับช้ายิ่งนุ่มครับมันเป็น ถ้าคุณตามหา feeling ของโช้ค ดีๆนะBP51 จบนะ <laughs> สำหรับผมนะครับผมชอบ
ครับ
feel อย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่โจก็จะมาอีกคันนึง
ใช่แล้ว ผมเสียตังค์ตลอดเลยนะเนี่ย ถ้ามันใช้งานได้จริงนะขี่ ในเมืองในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ คือโดยส่วนตัวผมอ่ะผมเป็นคนชอบรถนิ่มเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราใช้รถเราใช้ทุกวันพี่ผมใช้ทุกวันขับจากบ้านมาทำงานขับจากที่ทำงานไปบ้าน
ครับ ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ใช้บางทีก็พาครอบครัวมีครอบครัวไปด้วยบ้างมีอะไรอย่างเงี้ย คือ เวลารถมันนิ่มอ่ะมันก็นั่งสบายใช่ไหม
ครับ
ทีเนี้ยถ้าพี่โจ้นั่งคันนี้พี่โจ้จะรู้สึกว่า แบบมันจะรู้สึกแบบ ค่อนไปในทางนิ่มเนาะด้วยวิธีการปรับของผมอะผมก็จะไม่ได้ไปปรับเค้น compress rebound อะไรมันมากมายเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่า เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบว่าเอ้ยวันนี้อยากขับเร็ว <laughs> ต้องไปนั่งจูนนั่งปรับไม่ต้องครับคุณอยากขับเร็วคุณก็ขับไปเลยคุณอยากขับช้าคุณก็ขับไปเลยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าด้วยตัวเทคโนโลยีภายในมันอะคือมันทำงานให้คุณอยู่แล้วนะครับว่าคุณจะขับเร็วมันก็สามารถที่จะรองรับได้ในความเร็วนั้นไม่ใช่แบบตอนขับช้าโอ้โหนิ่มแต่พอขับเร็วก็ย้วยเลยต้อง ไม่ใช่แบบนั้นฮะตอนนี้คือข้อดีแหละพี่ก็คือข้อดี
บางทีเราเอานิ่มการ control ในการเข้าโค้งมันก็ลำบากนะมันก็เข้าโค้งยาก
ครับ
มันก็ได้อย่างเสียอย่างแต่อันเนี้ยมันเหมือนเขาทำมาตอบโจทย์นะ
ครับ
นิ่มด้วยเข้าโค้งได้ด้วยมันก็แปลกนะผมแปลกตรงเนี้ย แสดงว่าบายพาสมันมี วาล์วมีอะไรเยอะแยะซับซ้อน
มันตอบโจทย์ กับทุกคนไงเพราะว่ามันจะปรับเข้าหาตัวเองใช่ไหมครับเราชอบแบบนี้เราก็ปรับไปเราชอบแบบนี้เราก็ปรับไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เก็บรอยต่อถนนดีมากเลยนะครับ
อันนี้คือถนนคอนกรีตใช่ไหมพี่โจ
ใช่ครับคอนกรีตล้วน
เส้นนี้เส้น test เลยนะ
ๆใช่ครับ โชคดีไม่ดีถนนอย่างเงี้ยรู้เรื่อง
อ๋อ ก็ แล้วยาง BF ด้วยนะ KO2 อ่ะ PR10 นะผ้าใบ10ชั้นคือ
โอ้โห เนียนเนียนครับ
เนียนไหมพี่
ต้องเรียกว่าเนียนครับ
เอาง่ายๆเสียงตึบยังไม่ได้ยินเลยนะเสียงแบบวิ่งผ่านแล้วตุบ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 ยังไม่มีเลยนะ
ครับนี่ผมอยากรู้ถ้าใส่ยาง mud terrain นะครับ Feel มันจะ ดีแบบนี้ไหม
มันก็ไม่หนีอันนี้มันก็ไม่ดีเท่านี้แต่มันก็ไม่ได้หนีจากอันนี้ไปเยอะหรอกพี่มันก็
อืม
ใช่คือยางมันถ้าขอให้เป็นยางใหม่อะครับยังไงก็นิ่ม
อ่า ครับ
ครับพี่เอาจริงยางมัดอะ คือถ้าไม่ได้แบบเรื่องเสียงนะ
อ่า
ความนิ่มมันก็อาจจะนิ่มกว่า <laughs> ซ้ำไปเพราะโดนเนื้อยางเขาเยอะแต่พออย่างว่าแหละพอเก่าไปอย่างเงี้ยมันก็เอาไม่ได้
10,000 โลเปลี่ยนเลยพวกยางมัดมันเขารถจอดนะส่วนใหญ่
แต่มีนะที่โรงงานมี MU-X อยู่คันหนึ่งแต่นั้นไม่ได้โช้ค BP หรอกครับใส่เป็นโช้คตัวเหลือง ใส่ยางมัดเลยนะ
วิ่ง
KM3
วิ่งชีวิตประจำวันเลย
ก็ที่โรงงานเขาก็ใช้กันอยู่ครับ
อืม
ก็วิ่งปกตินะก็ถือว่านิ่มนวลครับ
เสียตังค์แพงหน่อยแต่จบครับมัน
คือจริงๆถ้าจะบอกว่าถ้าคนแบบว่ายังไม่ถึง เงินยังไม่ถึงว่าจะมา BP51 อะเอาจริงๆอ่ะโช้คตัวสีเหลืองอ่ะในตัว Charger Sport อ่ะ ก็ไม่ได้ feel ก็ไม่ได้หนีอันนี้เท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็คล้ายๆกันแบบนี้แหละครับ เพียงแต่ว่าของเขาจะด้อยกว่า bp51 ตรงที่ว่าความเร็วต่ำอ่ะเขาจะนิ่มสู้ bp51 ไม่ได้ แต่ถ้าความเร็วสูงๆอ่ะครับ คือร้อยกว่าขึ้นไปเนี่ยคือมันก็จะเป็น feel เพราะว่า feel emu เขาก็จะประมาณนี้อยู่แล้วคือเน้นว่าหนึบเข้าโค้งดีนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าวิ่งความเร็วหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ สามารถที่จะ control รถได้ง่าย
คันหลังวิ่งตามดูโช้คแล้วเขาทำอะไรกัน <laughs> วีโก้หลังอะไรรีโวแล้ว ไม่ได้อวยนะแต่ของเขาดีจริงนะ <laughs> ขี่คอนกรีตรู้เรื่องเลยครับถ้าเราใช้ยางแข็งๆอย่างเงี้ยตึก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 เลย
เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกัน
ไปข้างหน้า
อันที่ตอนนี้ที่อู่ก็เขาก็กำลังนะบรรเลงรถพี่โจอยู่ Isuzu 2020 ใส่ BP51 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถพี่โจเนี่ยหลังจากทำมาเสร็จแล้วนะ feel จะประมาณไหนพี่โจจะยิ้มไหมนะฮะเดี๋ยวไปชมกันเลย